นี่คือสโมสรขนาดจิ๋วมากครับ แต่เคยสร้างชื่อด้วยการเอาชนะทีมยักษ์ใหญ่อย่างเรอัลมาดริดแล้วก็บาร์เซโลนาในฤดูกาลเดียวกัน ทุกๆครั้งที่พวกเขาลงสนามนะครับ มันจะมีป้ายคำขวัญแปะเอาไว้ครับบอกว่าใครก็ตามที่เป็นศัตรูกับกาดิซนะคนคนนั้นคือศัตรูของมวลมนุษยชาติคำขวัญนี้น่าสนใจครับทำไมถึงใช้แบบนี้ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับมนุษยชาติ วันนี้ลองมารู้จักกับสโมสรเล็กๆทีมนี้ครับกาดิซครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับกับผมจิตรกร ศรีคำเครือครับและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับฝากกด subscribe กับช่องของเราไว้ด้วยนะครับสำหรับ Main Stand Thailand ครับสถานการณ์ของลาลิกาสเปนณปัจจุบันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าโอ้โหทุกอย่างเปิดกว้างมากครับ หลายๆทีมกำลังมีลุ้นแชมป์อยู่นะครับเรอัลมาดริดดูค่อนข้างโดดเด่นแอตเลติโกมาดริดหรืออาจจะมีทีมที่เป็นตัวแปรอย่างเรอัลโซเซดาดอะไรขึ้นมานะครับส่วนบาร์เซโลนาก็อาจจะต้องใช้เวลากันนิดหนึ่งนะครับเพียงแต่ว่าบนตารางคะแนนครับมีสโมสรเล็กๆทีมหนึ่งครับที่ถูกหยิบจับขึ้นมาเป็นเรื่องพูดคุยในวันนี้ก็คือสโมสรกาดิซครับนี่คือสโมสรขนาดจิ๋วมากครับแต่เคยสร้างชื่อด้วยการเอาชนะทีมยักษ์ใหญ่อย่างเรอัลมาดริดแล้วก็บาร์เซโลนาในฤดูกาลเดียวกันและนอกจากนี้พื้นเพและปูมหลังของเมืองเมืองนี้มันก็น่าสนใจครับทุกๆครั้งที่พวกเขาลงสนามนะครับมันจะมีป้ายคำขวัญแปะเอาไว้ครับบอกว่าใครก็ตามที่เป็นศัตรูกับกาดิซคนคนนั้นคือศัตรูของมวลมนุษยชาติคำขวัญนี้น่าสนใจครับทำไมถึงใช้แบบนี้แล้วมันเกี่ยวอะไรกับมนุษยชาติวันนี้ลองมารู้จักกับสโมสรเล็กๆทีมนี้ครับกาดิซครับ ถ้าว่ากันตามแผนที่ภูมิศาสตร์นะครับกาดิซอยู่ในแคว้นอันดาลูเซียครับซึ่งในแคว้นนี้ก็จะมีเมืองใหญ่ๆอย่างเซบียาอย่างเกรนาดานะครับที่ถ้าเราว่าในเรื่องของสโมสรฟุตบอลนะครับแต่กาดิซเนี่ยเป็นเมืองเล็กๆครับเพียงแต่ว่ามีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 3,100 ปีครับเพราะนี่คือเมืองท่าเรือหลักของประเทศสเปนในยุคนั้นครับเป็นเมืองที่มีบรรยากาศดีรุ่งเรืองทั้งเรื่องของสถาปัตยกรรมและก็ศิลปะแขนงต่างๆโดยเฉพาะด้านดนตรีครับมันเหมือนเป็น DNA ของเมืองนี้เลยครับของผู้คนที่อยู่ที่นี่ครับรักอิสระมีอารมณ์ศิลปินสนุกสนานกับชีวิตซึ่งไอ DNA ตรงนี้นะครับมันก็ถูกส่งต่อมายังสโมสรของพวกเขาถ้าเราจะหาคำจำกัดความนะครับเคยมีนักเขียนอยู่คนหนึ่งครับชื่อว่าอิซาเบลล่าโนเบิลนะครับซึ่งเป็นนักเขียนสายท่องเที่ยวที่มีผลงานกับสื่อดังหลายๆเจ้านะครับพูดไว้สั้นๆว่ากาดิซคือเมืองที่ผ่อนคลายและร่าเริงอย่างน่าอัศจรรย์ใจเธอว่าผู้คนที่นี่นะครับมีความอบอุ่นและเป็นมิตรพวกเขาชื่นชอบต้อนรับแขกผู้มาเยือนครับไม่ว่าใครก็ตามที่ได้มาที่นี่ต้องประทับใจแน่นอนนั่นทำให้สโมสรแห่งนี้นะครับพยายามเล่นฟุตบอลให้สนุกเพราะรู้ว่าบุคลิกของคนท้องถิ่นเนี่ยเป็นแบบนี้ครับต้องการความ entertain ต้องการความเร้าใจมีความเคลื่อนไหวพริ้วไหวแต่เต็มไปด้วยความแข็งแรงเหมือนการเต้นฟลามิงโก้ครับซึ่งเป็นศิลปะการเต้นประจำเมืองแห่งนี้ครับเพียงแต่ว่าผลลัพธ์ที่มันออกมานะครับบางครั้งโลกของฟุตบอลมันก็ใช้ความสนุกอย่างเดียวไม่ได้ครับทุกคนรู้ดีอยู่แล้วนั่นเลยทำให้ความสำเร็จของกาดิซก็ ไม่ได้มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันครับวนเวียนอยู่ในลีกระดับล่างแล้วก็มีโผล่ขึ้นมาบ้างเล็กๆน้อยๆสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือบ่งบอกตัวตนของตัวเองลงสนามเล่นอย่างมีความสุขแม้ว่าผลลัพธ์มันจะเจ็บปวดก็ยิ้มรับพร้อมกับแนวคิดทางบวกพวกเขาเก่งกาจมากครับในเรื่องของหามุกความสนุกการอำต่างๆมันมีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่เกิดขึ้นในปี 2015 ครับเกมนั้นเนี่ยกาดิสเปิดบ้านเจอกับเรอัลมาดริดครับเป็นฟุตบอลถ้วยนะครับโคปาเดลเรย์รอบ 32 ทีมเลกแรกครับนัดนั้นครับเรอัลมาดริดซึ่งมีราฟาเอลเบนิเตสเป็นกุนซือนะครับส่งเดนิสเชอริเชฟครับนักเตะชาวรัสเซียลงสนามด้วยทางด้านที่เชอริเชฟเนี่ยมีโทษแบนในรายการนี้ติดตัวมาตั้งแต่ปีที่แล้วครับซึ่งเคยถูกปล่อยยืมให้กับบียาร์เรอัลเขาสะสมใบเหลืองในรายการนี้ครบ3ใบครับต้องติดโทษแบนปรากฏว่าราฟาส่งเชอริเชฟลงเล่นครับแล้วก็ยิงประตูให้กับทีมด้วยนะครับแต่ขณะที่เกมกำลังดำเนินแข่งขันกันไปนะครับมันก็เริ่มมีความสงสัยในกลุ่มแฟนบอลของกาดิสหลายคนเริ่มพูดว่าเอ๊ะจริงๆไอ้หมอนี่มันติดโทษแบนนี่แล้วลงเล่นได้ยังไงและพอไปเช็คข้อมูลโดยรายละเอียดนะครับปรากฏว่าเรอัลมาดริดทำผิดกฎจริงๆครับและต้องโดนลงโทษด้วยการปรับแพ้ซึ่งแฟนบอลเนี่ยรู้แล้วครับแต่นักเตะที่เล่นอยู่ในสนามเนี่ยยังไม่รู้ครับมันเลยเกิด moment ที่แฟนบอลกาดิสนั้นร้องเพลงเชียร์เชอริเชฟทุกครั้งที่เชอริเชฟได้บอลนะครับก็จะร้องตะโกนออกมาครับเดนิสเชอริเชฟฉันรักคุณเดนิสเชอริเชฟฉันรักคุณขณะที่คนที่อยู่ในสนามก็งงครับว่าอยู่ๆไอ้แฟนฝั่งตรงข้ามจะมาบอกรักกันทำไมพอจบเกมเท่านั้นแหละครับถึงรู้ความจริงแม้ว่าเรอัลมาดริดชนะ 3-1 ครับแต่ก็โดนปรับแพ้แล้วก็ตกรอบไปมันเหมือนเป็นบรรยากาศของเมืองกาดิสเป็นแบบนั้นครับสนุกสนานแล้วก็หาความสุขจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของตัวเองได้ฟอร์มจะดีฟอร์มจะไม่ดีแฟนบอลก็เข้ามากันเนืองแน่นครับสนามของเขาเนี่ยความจุประมาณ 20,000 ซึ่งเกินครึ่งเนี่ยเป็นตั๋วปีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้ลงสนามจบเกมชนะหรือแพ้ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมเขาก็ยังใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอย่างไรก็ตามครับอย่างที่บอกนะฮะโลกของฟุตบอลเนี่ยมันขับเคลื่อนด้วยผลลัพธ์นะครับสุดท้ายแล้วกาดิสเปลี่ยนโค้ชไปหลายคนครับแต่ไม่เจอใครที่เข้าถึงจิตวิญญาณของสโมสรสักทีครับจนกระทั่งพวกเขาได้พบกับอัลบาโรเซเบราครับเซเบราไม่ได้เป็นกุนซือ big name เลยครับประวัติที่ดีที่สุดก็อาจจะการเป็นโค้ชเบียเรอัลในทีมสำรองหลังจากนั้นก็ตะเวนคุมในลีกระดับล่างครับไม่ใช่เป็นคนท้องถิ่นในแคว้นอันดาลูเซียด้วยซ้ำไปแต่เซเบราเข้ามาแล้วเรียนรู้ปรับตัวครับซึมซับวัฒนธรรมและรู้ว่าปัญหาของทีมนี้คืออะไรเขาแบ่งออกเป็น3ข้อใหญ่ๆเลยครับ1คือนักเตะไร้แรงจูงใจครับ2คือไม่มีนักเตะท้องถิ่นมากพอครับที่ลงเล่นด้วยความกระหายหรือลงเล่นเพื่อแฟนบอลจริงๆและ3คือความสัมพันธ์ภายในทีมครับที่ดูไม่ค่อยแน่นแฟ้นหรือไม่ค่อยสามัคคีกันเท่าไหร่นับแต่วันนั้นครับที่เซเบราเข้ามาคุมทีมเมื่อปี 2016 เขาก็เริ่มเลยครับเริ่มด้วยการยึดถือคติพจน์ของสโมสรครับซึ่งมันเขียนไว้บอกว่าการต่อสู้ที่ไร้ซึ่งการต่อรองครับเมื่อคุณลงสนามไปแล้วอย่าคิดเพียงแค่เสมอก็ดีแล้วหรือ คงจะแพ้แล้วมั้งอย่าคิดแบบนั้นครับต่อให้เจอทีมที่เก่งกาจขนาดไหนครับห้ามแสดงทีท่าว่ายอมแพ้เด็ดขาดต้องมองไปที่ชัยชนะทุกนัดครับไม่ว่าคุณจะเจอกับบาร์เซโลนาเรอัลมาดริดต้องชนะครับเซเบร่าบอกว่าคติพจน์และคำขวัญของทีมเจ๋งมากครับนั่นคือสิ่งแรกที่เขารู้สึกมันไม่ใช่คำพูดที่สวยงามหรือน่าประทับใจของคนส่วนมากหรอกครับมันเป็นเพียงแค่ประโยคสั้นๆครับและเอามาใช้ได้ในชีวิตจริงไม่ว่าจะเป็นโลกของฟุตบอลหรือโลกของการทำงานเมื่อคุณต้องเผชิญหน้ากับความยากลำบากและทุกข์ใจการต่อสู้ต้องไร้การต่อรองต้องสู้แบบหมดเท่าที่มีครับและที่สำคัญนะครับบุคลิกของเซเบล่าก็ดูเหมือนจะเข้ากันดีกับกาดิสครับเขาบอกว่าที่นี่คือบ้านของเขาบ้านในปัจจุบันและในอนาคตประสบการณ์หลายอย่างเกิดขึ้นครับซึ่งเซเบร่าต้องค่อยๆเรียนรู้และปรับตัวไปอย่างแรกคือเขาวางกฎแบบไม่ได้เข้มข้นเกินไปครับเพราะรู้ว่าธรรมชาติของทีมเป็นแบบนี้เปิดกว้างสำหรับนักเตะทุกคนครับเขาอยากให้ลูกทีมนั้นมีอิสรภาพมีเสรีภาพมันอาจจะไม่ต้องแบบโอ้โหเป๊ะเป๊ะเป๊ะเป็นไม้บรรทัดแต่ต้องขับเคลื่อนไปด้วยความสุขและอิสระเขามองแบบนั้นจนกระทั่งวันหนึ่งเขาได้เรียนรู้ครับเพราะว่ามันก็เริ่มมีนักเตะบางคนที่ดูติดอิสระมากเกินไปนะครับขาดซ้อมมั่งไม่มาซ้อมเลยถึงตรงนั้นแหละครับเซเบร่าเลยรู้สึกแบบโอ้โหหรือว่าเราจะให้อิสระกันมากเกินไปแล้วเขาก็เปลี่ยนความคิดทันทีครับมนุษย์เราครับมีความสุขมีความสนุกได้ครับแต่ต้องครอบด้วยความรับผิดชอบการแก้ปัญหาของเขาคือตัดนักเตะคนนั้นออกไปเลยครับมันเหมือนเป็นสัญญาณบ่งบอกครับว่ากาดิสกับคำขวัญของสโมสรก็คือการต่อสู้ที่ไร้การต่อรองเนี่ยมันเป็นแบบนี้ครับและปรัชญานี้นะครับมันก็ย้อนกลับไปสัก 30 ปี 40 ปีที่แล้วครับปรากฏว่าตรงกันอย่างน่าแปลกประหลาดใจในยุคนั้นนะครับกาดิสมีนักเตะอยู่คนหนึ่งครับชื่อว่ามาจิโค กอนซาเลสเป็นกองหน้าชาวเอลซัลวาดอร์ครับแล้วก็เป็นขวัญใจเป็นฮีโร่ประจำทีมครับซึ่งถ้าจะถามว่านักเตะคนนี้เก่งขนาดไหนครับมาจิโค กอนซาเลสคนนี้ครั้งหนึ่งครับดิเอโก มาราโดน่าเคยบอกว่ามาจิโคเนี่ยคือนักเตะที่สามารถเล่นให้กับทีมไหนก็ได้บนโลกใบนี้ขณะที่โยฮัน คราฟนะครับตำนานผู้ล่วงลับของบาร์เซโลนาก็ออกมาบอกว่ามาจิโคคือนักเตะต่างชาติที่ดีที่สุดในระดับ1ใน5ของลาลิก้าครับและหัวหอกชาวเอลซัลวาดอร์ก็แสดงให้เห็นครับว่าการเล่นให้กับกาดิสเนี่ยมันเหมือนการจับคู่ที่ลงตัวมากครับเขาคิดว่าวัฒนธรรมฟุตบอลที่นี่เหมาะสมกับเขาที่สุดมีอิสรภาพไม่มีข้อห้ามที่มันดูตึงเกินไปและมันทำให้เขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมีการเปิดเผยว่าไมเคิลไม่เคยขาดซ้อมเลยครับแต่จะมี late บ้างครับนัด 10 โมงอาจจะมา 11 โมงอะไรประมาณนั้นแต่ทุกครั้งที่ลงสนามซ้อมครับเต็ม 100% เสมอถ้าเปรียบเทียบก็คือเขาคือลูกชายของชาวเมืองกาดิสได้เลยครับและด้วยปรัชญาที่เหมือนเป็นอัตลักษณ์ของเมืองกาดิสเลยนะครับแล้วก็ลงสนามด้วยความสุขและสนุกและทุกอย่างมันก็จะออกมาด้วยดีครับทุกวันนี้มาจิโก กอนซาเลสก็ยังเป็นขวัญใจเบอร์หนึ่งของสโมสรกาดิสอยู่ดีครับถ้าหากวันหนึ่งวันใดที่เขาเข้ามาดูเกมในสนามนะครับก็จะรับการต้อนรับราวกับลูกชายกลับบ้านแล้วก็เรื่องราวของมาจิโก้เนี่ยครับมันบอกเล่าถึงธรรมชาติของชาวเมืองและนักเตะท้องถิ่นของเมืองกาดิสได้เป็นอย่างดีครับนั่นคือสิ่งที่โค้ชเซเบร่ากำลังทำให้กับทีมณปัจจุบันนี้ครับสนุกกับงานที่ทำสนุกกับหน้าที่ที่รับมอบหมาย และลงเล่นด้วยความหวังที่จะเป็นผู้ชนะครับที่เหลือผลลัพธ์จะออกมาเป็นแบบไหนก็รับมือกับมันให้ได้กระนั้นมันก็ไม่ได้หมายความว่าลงไปแล้วเล่นอย่างสนุกสนานอย่างเดียวนะครับหรือเดินหน้าบุกเต็มที่นะครับเพราะอย่าลืมนะครับโลกของฟุตบอลมันก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆเซเบรารู้ดีครับว่าคุณภาพของนักเตะกาดิสเนี่ยมันก็ไม่ได้เลิศเลอขนาดนั้นครับคนที่ดังที่สุดในทีมของเขาก็คืออัลบาโร เนเกโดครับอดีตกองหน้าทีมชาติสเปนซึ่งอายุ 35 เข้าไปแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นแทคติกของเขาถ้าจะให้มันสนุกก็คือพยายามสอนให้นักเตะในทีมนะครับสนุกกับการเล่นเป็นทีมให้มากที่สุดครับไม่เคยเรียกร้องให้ทีมเฮ้ยต้องครองบอลมากกว่าคู่แข่งนะหรือต้องเล่นแบบสวยงามอะไรขนาดนั้นแต่เลือกแทคติกในการสวนกลับครับแล้วก็ใช้ความฉาบฉวยความเร็วเนี่ยโจมตีเขาใส่เขาให้ทุกคนครับสนุกกับการเป็นผู้ไล่ล่าแบบกาดิสครับเมื่อฝั่งตรงข้ามได้บอลจัดการครับวิ่งไล่วิ่งแย่งนั่นแหละครับคือความสนุกในแบบฉบับของกาดิสณปัจจุบันนี้แย่งบอลกลับมาและเปลี่ยนจากรับเป็นรุกซึ่งแทคติกตรงนี้นะครับเขาเคยเล่นงาน2ทีมยักษ์ใหญ่เมื่อซีซั่นก่อนมาแล้วครับในเกมที่เจอกับบาร์เซโลนาเขาก็เล่นงานลิโอเนลเมสซี่แบบหนักหน่วงมากครับจนกระทั่งกาดิสชนะ 2-1 เช่นเดียวกับเกมที่เจอกับเรอัลมาดริดกาดิสชนะ 1-0 ครับทั้งที่ครองบอลเพียงแค่ 37% เท่านั้นผมทำทีมมาตั้งแต่อยู่ระดับดิวิชั่น 3 เรียนรู้ตลอดเวลาภูมิใจที่ได้คุมซ้อมทุกๆวันจนสิ่งที่ผมต้องการเนี่ยได้ถ่ายทอดไปถึงนักเตะทุกคนเรียบร้อยแล้วผมโตมาพร้อมๆกับทีมนี้ครับเรียนรู้ปัญหาต่างๆจนผ่านมาได้ถึงทุกวันนี้ก่อนลงสนามทุกนัดครับนักเตะของทีมจะเดินมาแตะป้ายที่เขียนว่าใครก็ตามที่จะคิดเป็นศัตรูกับกาดิสผู้นั้นคือคนที่จะเป็นศัตรูกับมนุษยชาติซึ่งถ้าเราตีความหมายถึงตรงนี้พอจะเห็นภาพนะครับเพราะความหมายที่แท้จริงก็คือกาดิสกำลังบอกครับว่ามนุษย์เราทุกคนเนี่ยมันต้องมีความสุขมันต้องมีอิสรภาพทุกช่วงชีวิตและการทำงานซึ่งกาดิสเป็นแบบนั้นเสมอมาครับเหมือนการเป็นตัวแทนของมนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้ครับว่าต้องใช้ชีวิตแบบนี้นะเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่มาเยือนสนามแห่งนี้ถ้าคุณไม่อยากเป็นศัตรูกับมนุษยชาติแล้วก็ลงเล่นแล้วก็แพ้ไปซะและปล่อยให้ความสุขเสรีภาพอิสรภาพขับเคลื่อนเมืองเมืองนี้และโลกใบนี้ต่อไปนี่คือข้อความที่กาดิสส่งต่ออาจจะไม่ใช่เพียงแค่คู่แข่งของพวกเขาครับแต่ส่งต่อไปถึงคนทั้งโลกว่าควรใช้ชีวิตแบบนี้คิดยังไงบ้างกับคอนเทนต์นี้นะครับคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กับช่องของเราด้วยนะครับ Main Stand Thailand ครับนอกจาก YouTube แล้วยังมี Facebook Twitter Instagram นะครับรวมถึงช่องทางใน podcast ด้วยครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast เพียงแค่ search คำว่า Main Stand นะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ